สิริเช้านี้กินอะไรดี
คงเป็นพวกสสารมืด สสารมืด
ขอร้านของหวานที่อร่อยที่สุดในเซ็นทรัลเวิลด์ มันเป็นไอติมที่ไม่มีความหวานเลยคาราเมลมากจริงๆเหรอ สวัสดีค่ะแจ่มใสนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่กับแก้มอีกแล้วค่ะทุกคน เราถึงห้างนานแล้วแต่เรานั่งเถียงกันอยู่ในรถนานมากค่ะทุกคนว่าจะกินอะไรดี เราก็เลยจะให้ iPhone เป็นคนเลือกของกินให้เรา วันนี้เราจะมากินตามใจสิริค่ะทุกคน
สิริเลือกให้ได้ด้วยเหรอ
ใช่เคยใช้สิริปะปกติใช้ปะ
ไม่เคย
นี่คือสิริตอนนี้มันล้ำมาก ไม่เชื่อลองดูนะหวัดดีสิริ หวัดดีสิริ เฮ้ย หวัดดีสิริ เฮ้ย หวัดเอ้า หวัดดีสิริตื่นหรือยัง
ใช่แล้ว ฉันยังไม่นอน
นอนไหม
นอนไหมล่ะ
ฉันไม่เคยหลับเลยสิริ ไม่เคยหลับเลย
สิริไม่เคยหลับ
สิริหิวข้าวอ่ะ
ฉันไม่แน่ใจว่าเข้าใจถูกหรือเปล่า
จะไม่เข้าใจอะไรก็คนมันหิวข้าวสิริเช้านี้กินอะไรดี
คงเป็นพวกสสารมืด แต่ก็นะ มนุษย์ชอบกินอะไรไม่เหมือนฉันอยู่แล้ว
คงเป็นพวกสสารมืดแต่ก็น้ำมนุษย์ชอบกินอะไรไม่เหมือนฉันไม่ได้ถามสิริถามว่าวันนี้เราสองคนเช้านี้กินอะไรดี อ๋อสิริหายไปเลยอะเราว่าเรายังถามสิริไม่ได้เราว่าเราต้องคุยกับสิริก่อนว่าสิริรู้จักเราหรือยัง
อยากคุยบ้างอ่ะ
อ่ะมาสิริ
คุณต้องการโทรหาใคร
รู้จักแจ่มใสไหม
ฉันไม่มีเบอร์โทรศัพท์ของผู้ติดต่อนี้
โอเค
คุณต้องการโทรหาใคร
รู้จักแก้มเปล่า
โอเค ฉันจะไม่ทำ
<laughs> วันนี้เราจะกินข้าวกับสิริรอดไหมเนี่ยสิริมื้อเช้ากินอะไรดี
ฉันไม่รู้เลย แต่ถ้าคุณอยากกินอะไรก็บอกฉันมาได้เลยนะ เดี๋ยวฉันช่วยหาร้านอาหารให้
ได้หาร้านอาหารเช้าให้หน่อย
โอเค นี่คือสิ่งที่ฉันเจอ
อู
ร้านแรกค่ะทุกคนสิริบอกว่าให้เราไปกินเซนทาราฟู้ด เซนทาราฟู้ด
ลงในโรงแรมเหรอ
สิริทุกคนคะตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะแล้วเซนทาราฟู้ดก็คือร้านอาหารในโรงแรมของเซ็นทรัลเวิลด์ และเราก็ไม่น่าเข้าไปกินได้สิริขอร้านอาหารเช้าในเซ็นทรัลเวิลด์
นี่คือสิ่งที่ฉันเจอ
สิริให้เราไปกินเคฟไส้ทะลักค่ะทุกคนชอบชอบเครปเคฟไส้ทะลักมื้อเช้าอะนะสิริบอกให้เรากินเคฟเราก็ไปกินเคฟกันค่ะไปถึงร้านเคฟไส้ทะลักแล้วค่ะทุกคนนี่เมนู signature นะคะนี่ดูสิ และเราเลือกไม่ได้ เราจะให้สิริเลือก
ถ้างั้น คนเลือกจ้า
ไหนนับซินับซิมีกี่อัน
หนึ่ง
มีสิบเมนูนะคะ เดี๋ยวเราจะให้สิริเลือกหนึ่งถึงสิบเรากินเลขอะไรดี
ไป
ไปหวัดดีสิริสุ่มเลขหนึ่งถึงสิบ
สุ่มค่าตัวเลขระหว่าง หนึ่ง กับ สิบ เป็น ห้า
ห้าไส้ที่ห้าคือหนึ่งสองสามสี่ห้า
ไหนนับสิ อุ้ยน่าชาค
แป้ง charcoal choc chip ช็อกโกแลตสั่งแล้วค่ะทุกคนไปดูกันได้แล้วเอ้ยอุ้ยแย่งกินอ่ะทุกคนมีคนแย่งเรากินเราไปกินที่อื่นดีกว่าได้แล้วแล้วก็แหว่งไปนิดนึงค่ะทุกคนเนี่ยแหว่งไปนิดนึงอ้าอ้า
ู ฮะ โอ้ย
หนึ่งสองสาม
กรอบมาก
อร่อยอ่ะสิริเลือกให้เรากินอันนี้อร่อยมากแต่แค่นี้ไม่อิ่มเลยอ่ะมื้อเช้าอ่ะถามสิริอีกดีกว่าสวัสดีสิริ
สวัสดี เป็นยังไงบ้าง
สบายดีครับ
เครปอร่อยมากเลยสิริของอร่อยในเซ็นทรัลเวิลด์
คุณกำลังหาธุรกิจประเภทไหน
ร้านอาหารในเซ็นทรัลเวิลด์อุ้ย
ตัวเลือกหนึ่งที่ฉันเจอคือ รสนิยม บนถนนราชดำริ นี่ใช่ที่ที่คุณต้องการไหม
ใช่โอเคเราไปร้านนี้ค่ะทุกคน
กำลังหาเส้นทางไปที่ รสนิยม
อุ้ย
อุ้ยบอกทางด้วยเหรอฮะ
บอกทางด้วยเขาให้เราเดินไปค่ะทุกคนไปเดินตามหาร้านรสนิยมกัน
ถึงแล้ว
ถึงร้านรสนิยมแล้วค่ะทุกคนเป็นร้านอาหารไทยนะคะ
ไทยไทย
และเมนูคือเยอะมาก
เลือกไม่ถูกเลยน่ากินทุกหน้าเลยหน้าเราด้วยหน้าตาอ่ะ
ได้ได้ได้น่ารั
โอ้
กร้านรสนิยมมีเมนูทั้งหมดยี่สิบหกหน้าให้สิริเลือกให้ว่าเราจะกินหน้าไหนดีหวัดดีสิริหน้าเรากับหน้าสิริอะไรน่ารักกว่ากัน
ไม่ได้กินละ
สวัสดี คุณมีอะไรให้ฉันช่วยบ้าง
สิริเราน่ารักไหม
อ้าว หายไปเลย
สิริคงอยากให้เรากินข้าวทุกคนสิริสุ่มเลขหนึ่งถึงยี่สิบหก
คำตอบที่ได้คือ เจ็ด
เจ็ด เจ็ด ทุกคน
กลัวมากเลยว่าจะได้แบบผักผักอาหารทานเล่นค่ะ
อันนี้มีทั้งหมด สิบสอง เมนูนะคะ สุ่มเหมือนเดิม
เลือกเองได้แล้วมั้ง
ไม่ได้ วันนี้เราต้องกินตามใจ iPhone
กับ สิบสอง เป็น สิบ
สิบ ค่ะทุกคนเมนูที่สิบคือ
หมูเด้งลวกจิ้มซีฟู้ดมาเด้งหนึ่งสองเด้งเด้งเด้ง
หมูเด้งลวกจิ้มซีฟู้ด อ่ะ ตาแก้มบ้าง เมื่อกี้เราให้ตัว
โอ้ยจะกินอีกอันนึงเหรอ
ให้สิริสุ่มไปแล้วใช่ใช่
ต้องพูดอะไรนะสวัสดีสิริสุ่มเลขหนึ่งถึงสิบสอง
สุ่มค่าตัวเลขระหว่าง หนึ่ง กับ สิบสอง เป็น เก้า
อุ้ย
เก้าเก้า
เฮ้ยเก้าเหรอเฮ้ยเก้าเราได้กินของใหม่นะครับ
เก้าอ่ะเก้าอ่ะ ลาบทอดค่ะทุกคน โอเค
ชอบ
สั่งอาหารด้วยค่ะ มาแล้วค่ะทุกคน หมูเด้งของเรา อืมหมูเด้ง
หมูเด้ง จิ้มสิขอจิ้มกินหน่อย
มันเด้งๆอ่ะ
เด้งแล้วก็นุ่มมาก
อืม ลาบทอดแก้มมาแล้วค่ะ นี่ สิริเลือกลาบให้แก้มนะคะ กินลาบเลย กินลาบเลย อืม เก่งมาก
ทำไมลาบรสชาติแปลก
นี่คือไม่เคยกินลาบทอดลาบทอดเป็นยังไงไม่รู้อ่ะ
ๆหืม
โอ้
อร่อยไหม
ร้อน เฮ้ยสิริเลือกให้เราดีนะเนี่ย
มากมากมาก
ใช่ นึกว่าจะได้กินแบบผักหรืออะไรอย่างนี้ ไม่ได้เลย อร่อย ทุกคนคะ ตอนนี้คือเราเผ็ดลาบทอดมาก เราจะให้สิริหาร้านน้ำให้เรากินหวัดดีสิริหาร้านน้ำในเซ็นทรัลเวิลด์
ตัวเลือกหนึ่งคือ โคโลสระแอชมฮาลา บนถนนสาทรใต้
อะไรนะ
โคโลสลาแอมทาราคือร้านอะไร
แปลว่าอะไร
ที่ไหนอะโคโลสลาแอมทารา มันคือที่ไหน
ฉันไม่เจอสถานที่ใดๆที่ตรงนั้น
เอา
เออฉันก็ไม่เจอเหมือนกัน หาร้านเครื่องดื่มในเซ็นทรัลเวิลด์
ตัวเลือกหนึ่งที่ฉันเจอคือ ไบท์แอนด์บีน บนถนนเจริญกรุง
ในเซ็นทรัลเวิลด์สิ ในเซ็นทรัลเวิลด์
ฉันไม่เห็นแอปที่ชื่อว่า ไมโครซอฟท์เวิร์ด
โอ้ย
คุณอ่านก็ได้
บอกว่าเซ็นทรัลเวิลด์ไม่ได้ Microsoft Word
<laughs> นี่คือหายเผ็ดแล้วนะคุยกับสิริจนหายเผ็ดไปเลยลืมไปเลย
หายไปแล้ว หาให้หน่อย
ขอโทษด้วย ฉันช่วยคุณเรื่องนั้นไม่ได้
ยังไม่ได้พูดเลยอะ
ฉันหิวน้ำ
ฉันช่วยคุณเรื่องนี้ได้
อุ้ย
ตัวเลือกหนึ่งที่ฉันเจอคือ After You บนถนนราชดำริในกรุงเทพมหานคร
โอเค โอเค รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
นี่ใช่ที่ที่คุณต้องการไหม
ใช่ใช่
ใช่จ้า
ใช่ใช่จ้าไปค่ะไปร้าน After You กันค่ะทุกคน ตอนนี้เรามาถึงหน้า After You แล้วค่ะแต่ว่าเมื่อกี้พี่เขาบอกว่ามีคิวรอหน้าร้านสิบคิวมีกี่คิวนะคะ เก้า เก้าเนี่ยค่ะมีคิวหน้าร้านเก้าคิวแต่เราอยากกินแล้วเราก็เลยจะซื้อกลับบ้านนะคะนี่แล้วก็เป็นเมนูออนไลน์นะคะทุกคนเราเลือกเฉพาะเมนูน้ำนะคะเมนูน้ำมีทั้งหมด
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า เมนูในยี่สิบเก้าแก้วนี้เราต้องเลือกมาหนึ่งแก้วหวัดดีสิริ สุ่มเลขหนึ่งถึงยี่สิบเก้า
สุ่มค่าตัวเลขระหว่าง หนึ่ง กับ ยี่สิบเก้า เป็น ยี่สิบ
ยี่สิบแก้มนับสิ อะไรอ่ะ Pink Lemonade ค่ะทุกคน ไปค่ะเข้าไปสั่ง Pink Lemonade กันดีกว่า ทุกคนคะคิวเยอะขนาดที่ว่าสั่งกลับบ้านก็ต้องรอคิวขนาดนี้แล้วดูเรามีกำลังใจอยู่ตรงนี้ <laughs> เราก็ต้องมาต่อคิวรอซื้อแค่แก้วเดียวทุกคน เฮ้ยเมื่อกี้ไม่ได้กดอัด
ใช่เหรอ
อืม หวัดดีสิริ ขอร้านของหวานที่อร่อยที่สุดในเซ็นทรัลเวิลด์
ที่ได้คะแนนมากที่สุดที่ฉันเจอ คัสดามพูด บนถนนราชดำริ ในกรุงเทพมหานคร แต่ฉันไม่รู้ข้อมูลเกี่ยวกับคะแนนเลย ที่นั่นดีไหม
ดีใช
ไปยังไง่
ไปเลย
กำลังหาเส้นทางไปที่
เฮ้ย
คัสดามพูด
กัสดัมกูดกัสดัมกูดคือร้านอะไรอ่ะ
ร้านไอติม
ใช่หรอเคยกินหรอแล้วที่สิริคำนวณอ่ะก็คือเป็นร้านที่ได้คะแนน
ใช่
กำลังเริ่มต้นเส้นทางการ
ดาว
อ้าว
เดิน
รู้แล้วเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เขาเขาให้ไปเขาให้ไปแล้ว
ไปค่ะเราไปร้านกัสดัมกูดกันดีกว่า ถึงร้านคือร้านอะไร
กัสแดมกูด
ถึงร้านกัสแดมกูดแล้วค่ะทุกคนที่เขามีไอติมสองฝั่งแต่เราเลือกตู้ฝั่งนี้ตู้ฝั่งนี้มีรสชาติไอติมแปดรสชาติ เราจะบอกว่ารสชาติไอติมที่เนี้ยก็แปลกอยู่แล้วใช่ปะ
ใช่มีรสที่แจ่มไม่ชอบด้วยนั่นก็คือรูทเบียร์
อ่ะแก้มถามก่อนเลยแก้มถามก่อนเลย
<laughs> สุ่มเลขหนึ่งถึงแปดให้หน่อย
สุ่มค่าตัวเลขระหว่าง หนึ่งกับแปด
อย่าเพิ่งไป
เป็น สาม
สามนะได้เลขสามนะต่อไปตาเรานะสิริสุ่มเลขหนึ่งถึงแปดให้หน่อย
เท่ากับ สี่
สี่สามกับสี่ค่ะทุกคน นับ
อุ๊ยอร่อย
หนึ่ง สอง
อุ้ย
สามไว้ของแก้มเป็น
อุ้ย ลองกอง flower honey ได้กินลองกองแหละ
ใช่หรอของแล้วของเราคืออะไรวะเนี่ย
คาราเมล คาราเมลไหม
ไปสั่ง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 
อืม
ได้แล้วค่ะทุกคนนี่ของเราเป็นคาราเมล
ของเราเป็นอะไรนะ
ลองกอง สีคาราเมลนี่อะไรลองกอง
ทำไมอ่ะ
ลองกองคืออะไรถามจริงลองกอง honey อะไร
ไม่รู้จักลองกองเหรอ
ผลไม้ลองกองอะนะ
อืม
แล้วผสมกับ honey
ใช่แล้วก็ผสมนมอร่อยหอม
อุ้ยหอมหอมมาก เฮ้ยของเราก็หอมกลิ่นคาราเมลค่ะทุกคน
คาราเมล
ทำไมมันหอมมาก
ก็คาราเมลอะไร
คาราเมลมากจริงๆเหรอ
อืมอ้าวดีใจไม่ใช่เหรออร่อยคาราเมลกินดิ
สีคาราเมลนี่อะไรลองกอง
อะไรนะ
ลองกอง นี่คือรู้อยู่แล้วเหรอ
โอ้
มันเป็นไอติมที่ไม่มีความหวานเลยมันมีแต่ความหอมของคาราเมลอะ แล้วลูกเราตั้งร้อย กินไหม
ผสมกับฮันนี่อร่อย
ขอผสมบ้างได้ไหมอะ
อ่ะ รางวัลปลอบใจของคนเจอแจ็คพอต
อะไรอ่ะ
สุ่มเหรียญกาชาค่ะเผื่อจะได้ชิมรสชาติดีๆกับเขาบ้างนะคะ
ที่นี่มีให้หยอดกาชาปอง
ใช
เลื่อกรสชาติไอติมเหรอ
ใช่
นี่เหรอหยอดกาชาปองอย่างนี้เหรอ
ใช่
นี่แล้วหมุนนะหมุนนะ
มาหมุน
หุยเฮ้ยเฮ้ย
เปิดสิเปิดมาเปิดออกมา ได้แล้วไหนอ่านส
ได้อะไรอิ่ะพี่คะอันนี้คืออะไรนะคะ ได้ฟรีหนึ่งสกู๊ปคือรอบนี้เลือกอะไรก็ได้เหรอได้สิ
ไม่สิริเลือกไงวันนี้สิริเลือก
เก็บไปกินวันอื่นดีกว่า
เอาวันนี้แหละ
<laughs> ฝั่งนู้นเราดวงไม่ดีใช่ปะ
เอ้ย
มันมีเอาฝั่งนี้ฝั่งนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้ารส
อืม
ถามสิริเลย
พูดเพราะๆกับสิริด้วยนะ
สวัสดีค่ะสิริสุ่มเลขหนึ่งถึงเก้า
สุ่มค่าตัวเลขระหว่าง หนึ่ง กับ เก้า เป็น สี่
นับสิ เฮ้ยน่าสงสารนะทุกคนดูไหนนับสิหนึ่ง
หนึ่งอันนี้ไม่ใช่รสไอติมนะหนึ่ง
อ่าหนึ่ง
สอง
อ่ะ
สาม
และ รสอะไรคะ รสอะไรคะ
คาราเมลไม่
สงสารนะ
รสเดิมเลยอะทุกคนขอใหม่ได้ไหมอะขออีกรอบหนึ่งได้ไหมอะให้แก้มสุ่มให้ดีกว่าค่ะทุกคน
มาสุ่มให้ เออ
หวัดดีซิริ
สุ่มเลขหนึ่งถึงเก้า
สุ่มค่าตัวเลขระหว่าง หนึ่ง กับ เก้า เป็น
เขาบอกว่า
หนึ่งกับเก้าเป็นหนึ่ง Farm Fresh Milk อุ้ยรสนมหมอ
เออเห็นไหม
นมจากฟาร์มเลยนะทุกคน
ใจนมจากเต้า
ไปสั่งพี่คะเอารสนี้ค่ะอันนี้ใบค่ะ ที่หนูได้ฟรีได้แล้
เอ
ว
อ
ทุกคนค่ะ
อาชิมสิคะ
ชิมดีกว่าค่ะทุกคน
เออเออ โอ้โหโอ้โหโอ้ โอ้ไม่ได้มั้ง อร่อยไหมจมูกอร่อยไหม อร่อยเหรอ
เย็นมากเลย
โอ้
เฮ้ย
สรุปอร่อยไหม
อร่อย
อืมโอเค
อร่อยมากรสนมอร่อยมากๆเลย
โอ้โห
เราว่าเราเริ่มดวงไม่ดีแล้วล่ะกับสิริอ่ะเราจบคลิปแค่นี้ดีกว่าค่ะทุกคนไปแล้วค่ะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายหวังว่าคลิปหน้าโชคชะตาจะใจดีกับเรากว่านี้นะ
บ๊ายบา ย